I am having dinner with my family. ฉันกำลังกินข้าวมื้อเย็นกับครอบครัวค่ะ มาเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะ คำแรกค่ะ family F A M I L Y family ครอบครัวค่ะ คำต่อไปนะคะ dinner D I N N E R dinner อาหารมื้อเย็นหรือว่ามื้อค่ำนะคะ และคำที่สามค่ะ with W I T H with แปลว่ากับนะคะ อ่านทั้งประโยคพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ I am having dinner with my family. ฉันกำลังรับประทานอาหารมื้อเย็นกับครอบครัว รับประทานหรือว่ากินก็เหมือนกันนะคะ เป็นคำที่สุภาพมากกว่าก็คือรับประทานค่ะ มาทบทวนออกเสียงกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ family dinner with ทบทวนบ่อยๆนะ